สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 104 นะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็จะพูดถึงนะครับกฎเหล็กของความสำเร็จนะครับ กฎเหล็กมันคือข้อกำหนดนะครับที่เราเนี่ย กำหนดไว้เพื่อเป็นแนวทางเนี่ยให้เราปฏิบัติหรือลงมือทำในงานหรือว่าในสิ่งที่เราเนี่ยต้องการให้มันเป็นไปในแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆเช่นเดียวกันในธุรกิจเอมตานะครับถ้าวันนี้เนี่ยเรายึดกฎเหล็กของความสำเร็จก็คือเรายึดข้อปฏิบัติหรือเรายึดข้อกำหนดนะครับที่มันจะสามารถกำหนดแนวทางการทำงานของเราหรือกำหนดแนวคิดของเราเนี่ยให้มันชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเนี่ยนะครับมันก็ย่อมทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางหรือว่าถึงเป้าหมายความสำเร็จในธุรกิจเอมตาของเราได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้ววันนี้เนี่ยมันมีกฎเหล็กของความสำเร็จอะไรบ้างนะครับที่เราเนี่ยควรจะนำมาใช้หรือว่าเราเนี่ยควรจะคิดถึงมันนะครับกฎเหล็กของความสำเร็จข้อแรกเลยนะครับก็คือให้เอาตัวเราเองในวันนี้นะครับเปรียบเทียบกับตัวเราเองในอดีต บ่อยครั้งนะครับที่เรามักจะได้ยินเสมอๆนะครับว่าเวลาที่เราต้องการประสบความสำเร็จเวลาที่เราต้องการความก้าวหน้าในธุรกิจเอมตาเนี่ยอย่าเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับแต่วันนี้บอกได้เลยนะครับว่า เราเนี่ยนะครับอยากให้มองในสิ่งที่มันตรงกันข้ามเลยนะครับก็คือเราไม่เอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเลยก็คือให้เอาตัวเราเองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวเราเองตัวเราเองวันนี้กับตัวเราเองในอดีตเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรให้เราเนี่ยเปรียบเทียบตัวเราเองนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะครับมัวแต่เอาตัวเราเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเราก็จะมองเห็นแต่ภาพลบๆมากกว่าภาพบวกนะครับเพราะเวลาเราจะเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดมาจากความรู้สึกเล็กๆเช่นความรู้สึกอิจฉาคนนั้นอิจฉาคนนี้เห็นคนนั้นสำเร็จมากกว่าเราเห็นคนนั้นสำเร็จเร็วกว่าเราเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเขาคงเก่งกว่าเรานะเขาคงดีกว่าเรานะเขาคงมีอัพไลน์ที่เก่งกว่าเรานะอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีแต่ความรู้สึกที่เป็นลบอะ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะประสบความสำเร็จอะไรแบบไหนแต่เราเนี่ยกลับมาสนใจตัวเราเองเปรียบเทียบตัวเราเองอะถ้าวันนี้สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในวันนี้ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจเอมตาของเราในวันนี้ มันยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เราพอใจอะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการอะ เราอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้เราอยากดีกว่านี้เราอยากเป็น Diamond Star อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราก็ต้องเปรียบเทียบตัวเราเองในวันนี้ กับตัวเราเองในอดีต อดีตที่ผ่านมาของเราอ่ะเป็นแบบไหนเราทำอะไรลงไปบ้างมันถึงทำให้วันนี้ของเราอ่ะมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบตัวเราเองกับวันนี้ในอดีตเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวตนที่ชัดเจนของเรามากยิ่งขึ้น มองเห็นความจริงมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไปของเราเนี่ย เราเนี่ยได้ดำเนินชีวิตของเราเราได้ดำเนินธุรกิจเอมตาของเราเนี่ยออกมาเป็นแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองเปรียบเทียบนะครับมันอาจจะมีหลายๆหัวข้อที่เราอาจจะเอามานั่งทบทวนหรือว่านั่งเปรียบเทียบดูได้เช่นเราอาจจะเปรียบเทียบเรื่องของรายได้ในธุรกิจเอมตาของเรา ว่ารายได้ในธุรกิจเอมตาในอดีตของเราอ่ะกับปัจจุบันอ่ะมันต่างกันยังไงรายได้ธุรกิจเอมตาในปีที่แล้วกับรายได้ของธุรกิจเอมตาในปีนี้หรือเอาแบบสั้นๆเลยก็คือรายได้ของธุรกิจเอมตาในเดือนที่แล้วกับรายได้ของธุรกิจเอมตาในเดือนเนี้ย มันเป็นแบบไหนมันก้าวหน้าหรือเปล่าถ้ามันไม่ก้าวหน้าเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเราทำอะไรน้อยไปเราทำอะไรที่มันผิดปกติไปหรือเปล่าหรือเราทำอะไรที่มันไม่สม่ำเสมอหรือเราทำอะไรที่มันไม่จริงจังหรือเปล่ามันก็เลยทำให้รายได้ของเราเนี่ยไม่เป็นไปในแบบที่เราต้องการนะครับหรือเราอาจจะมาเปรียบเทียบตัวเราในวันนี้กับอดีตในแง่ของการใช้สินค้าก็ได้เช่น เราใช้สินค้าในเอมตาเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของเราอะเราใช้สินค้าแบบไหนเราใช้สินค้ากี่รายการทำไมรายการนั้นเราถึงยังไม่ได้ใช้ทำไมรายการนี้เราถึงยังไม่ได้ใช้ ทั้งที่เราก็รู้ว่าถ้าเราเนี่ยได้มีประสบการณ์การใช้สินค้าที่มากขึ้นเราจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วเราเนี่ยจะตื่นเต้นเราจะมีพลังในการที่จะส่งมอบหรือบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของสินค้าเนี่ยให้กับองค์กรธุรกิจของเราให้กับคนอื่นๆเนี่ยเขาได้มองเห็นแล้วก็ตัดสินใจที่อยากจะใช้สินค้าเหมือนกับเราเพราะทุกคนอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หรือว่าเราอาจจะลองเปรียบเทียบเรื่องของอัตราการเติบโตขององค์กรธุรกิจของเราก็ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเติบโตขององค์กรธุรกิจเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้มากหรือน้อยขนาดไหนถ้าอัตราการเติบโตในองค์กรธุรกิจของเราในอดีตเนี่ยมันเติบโตช้าคือองค์กรเราเนี่ยไม่ค่อยมีจำนวนคนใหม่ๆเข้ามาสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูแล้วแสดงว่าตอนเนี้ย ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเราก็รู้สึกเลยว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากก้าวหน้าเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องทำให้องค์กรเรามีขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะเราก็ต้องกลับมาดูเลยว่าถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยากให้ อัตราการเติบโตในองค์กรของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นกว่าเดิมหรือมันมากขึ้นกว่าเดิมเราก็ต้องกลับไปดูว่า องค์กรของเราในแต่ละคนเนี่ย downline ของเราผู้คนในองค์กรของเราเนี่ย มีกี่คนที่เขาเนี่ยสนใจ แล้วก็ตั้งใจที่อยากจะทำธุรกิจเอมตาอย่างจริงจังต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตา เพราะว่าคนเหล่านี้ก็คือคนที่เขาเนี่ยจะสามารถสร้างองค์กรเพิ่มขึ้นมาในแต่ละองค์กรของเขาอย่างที่บอกครับคนหนึ่งคนก็คือ1องค์กรขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำให้คนหนึ่งคนเกิด1องค์กรขนาดใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนในอดีตเราทำคนหนึ่งคนให้เกิดองค์กรขนาดใหญ่ได้ขนาดไหนตัวเราเองเนี่ยได้ติดตามและดูแลเขาได้มากแค่ไหนส่งมอบความสำเร็จส่งมอบเรื่องราวนำพาเขาไปประสบความสำเร็จเนี่ยได้มากแค่ไหนทำให้ความฝันของเขาเนี่ยมันมากขึ้นหรือเปล่าทำให้แรงบันดาลใจของเขามันมากขึ้นหรือเปล่าเพราะถ้าเขามีความฝันเขามีเป้าหมายเขามีแรงบันดาลใจมากขึ้นเขาก็ ต้องการเติบโตเพราะฉะนั้นเขาก็จะขยายองค์กรธุรกิจอัตราการเติบโตขององค์กรโดยรวมมันก็จะเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันก็คือเช่นเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างเงี้ย นะครับอดีตเนี่ย เรามีน้ำหนักเกินแล้วเราก็อยากที่จะลดน้ำหนักเราก็ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักนะครับแต่เราทำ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 แล้วมันก็ไม่ได้สักทีนึงนะครับไม่สามารถประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักสักทีนึง มาปัจจุบันเราก็ตั้งใจนะเราก็เข้าคอร์สลดน้ำหนักกับ Vital Star นะเราก็เริ่มต้นที่อยากจะลดน้ำหนักนะแต่เราก็ทำทำทำแล้วมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูแล้วล่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้นถ้ามองง่ายๆเลยก็แสดงว่าการกระทำในอดีตของเราในการลดน้ำหนักกับพฤติกรรมการลดน้ำหนักของเราในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง เป้าหมายแรงบันดาลใจความตั้งใจความเชื่อมั่นมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้แต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจตรงนี้ได้เราเปรียบเทียบตัวเราเองแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เราจะต้องลดน้ำหนักให้ได้เพราะว่าการลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เรามีหุ่นที่ดีขึ้นไม่ใช่แค่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นเท่านั้นแต่การลดน้ำหนักของเรามันจะเป็นแบบอย่างของความสำเร็จมันจะเป็นแบบอย่างของแรงดึงดูดที่จะทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเขาก็อยากที่จะเป็นแบบเราก็คือเขาอยากจะมีหุ่นดีเหมือนกับเราเขาอยากจะลดน้ำหนักได้เหมือนกับเราอะแล้วนั่นมันคืออะไรครับมันก็คือโอกาสในการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR มากขึ้นเพราะเราจะได้นำเสนอเรื่องราวแนวคิด วิธีการเกี่ยวกับการลดน้ำหนักโดยการใช้ Vital Star เพราะมันก็คือการที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสทำเรียกว่าง่ายๆเลยคือตลาดลดน้ำหนักซึ่งมันเป็นธุรกิจที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยนำมาใช้ในการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเรามีความชัดเจนแบบนี้คุณหมอว่ายังไงยังไงเนี่ยเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะรู้ความจริงหรือเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราได้เปรียบเทียบตัวเราเองในวันนี้กับอดีตเนี่ย แล้วเราเรียนรู้ตัวเราเองมากขึ้นทำให้เรารู้จักตัวเราเองมากขึ้นนะครับว่าวันนี้มันเป็นเพราะอะไรที่เราเนี่ยยังไม่ก้าวหน้ามากกว่าในอดีต เราจะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวหน้าและก็ประสบความสำเร็จได้นะครับกฎเหล็กของความสำเร็จข้อที่2นะครับก็คือคิดและบอกตัวเองเสมอในสิ่งที่เป็นบวกเท่านั้น และเลิกพูดสิ่งลบๆกับตัวเอง โดยธรรมชาตินะครับคนจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับก็มักจะคิดถึงแต่สิ่งลบๆรอบตัวเราเองนะครับพูดแต่สิ่งลบๆพูดแต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคกับตัวเราเองบ่อยๆนะครับ เพราะจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราพูดสิ่งที่มันลบๆอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะอยากได้กำลังใจเราอยากได้คนที่เขาเห็นอกเห็นใจเรานะครับเราอยากจะทำให้เขาเนี่ยได้แบบเข้ามาใกล้ชิดกับเราได้มาพูดคุยกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดออกไปแล้วเนี่ยเราก็อยากให้คนเนี่ยเห็นใจเรามากขึ้นคนเอาใจใส่เรามากขึ้นเช่นบางทีเราอาจจะพูดในเชิงว่าโอ๊ยวันนี้ฉันยุ่งมากเลยไม่มีเวลาทำเอมตาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เราไม่ค่อยเก่งอ่ะเราคงทำเอมตาไม่สำเร็จหรอกนะชีวิตตอนนี้เราก็ลำบากอ่ะเงินก็ไม่ค่อยพอใช้ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องทำธุรกิจเอมตาหรอกอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราพูดไปเนี่ยเราอยากให้ upline เราได้ยินแล้วเราก็อยากให้ upline มาง้อเราให้ upline มาอ้อนเราให้ upline มาให้กำลังใจกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เวลาเราพูดออกไปแล้วอ่ะคนที่อื่นที่เขาได้ยินอ่ะจริงๆอ่ะถามว่ามันสำคัญไหมแน่นอนนะครับเขาก็อาจจะแค่ บอกเราว่าเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆให้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้สามารถที่จะมาช่วยจัดการหรือแก้ปัญหาอะไรต่างๆให้กับเราได้สิ่งที่เราพูดออกไปสิ่งที่เราคิดคนแรกเลยที่จะได้ยินก็คือตัวเรา แล้วเราก็จะฝังความคิดแบบนี้ลบๆแบบนี้ ความคิดที่มันไม่ได้เสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองเลยยิ่งคิดยิ่งพูดก็ยิ่งหมดกำลังใจยิ่งท้อแท้ยิ่งเบื่อหน่ายชีวิตไม่อยากที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง การคิดลบพูดลบกับตัวเองมันจะทำให้เรากลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนนะครับมันก็ไม่เป็นผลดีกับเราทุกประการเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลองนะครับมาควบคุมตัวเราเองให้หยุดความคิดแล้วก็การพูดสิ่งลบๆแล้วหันมาชื่นชมตัวเองหันมาบอกตัวเองว่าเราอะ มีความฝันอะไรเรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตเราต้องการอะไรในชีวิตแล้วเราก็บอกตัวเราเองเราจะต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราอาจจะบอกตัวเองว่าเรานี่แหละคือคนที่เกิดมาเพื่อเป็น Diamond Star ในเอมตา นะครับคือแบบชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเองไปเลยบอกตัวเองให้ชัดๆเราจะมีอิสรภาพทางการเงินกับเอมตา นะเราจะมีโบนัสเพิ่มขึ้นในเดือนนี้อีก 20,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางคนที่มีเป้าหมายก็บอกว่าเราจะมีโบนัสจากเอมตาเป็น Ruby Star ที่มีรายได้เดือนละ 100,000 บาทจากเอมตาอย่างแน่นอนนะครับหรือเราจะบอกว่าเดือนนี้เราจะลงมือทำงานนะพาเพื่อนที่เราไปส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเอมตาให้กับเขาเนี่ยพาเขาออกไปทำงานไปด้วยกันลุยด้วยกันสำเร็จไปด้วยกันนะครับเขาก็จะประสบความสำเร็จเลื่อนลำดับขั้นเป็น Bronze Star ใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเรื่องเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องลดน้ำหนักเนี้ยเราจะลดน้ำหนัก ด้วย Vital Star ได้อย่างแน่นอนเราจะมีหุ่นดีหุ่นสวยเพียวกระชับได้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับความคิดหรือว่าคำพูดที่มันเป็นบวกเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นโอกาสของการลงมือทำทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่จะลงมือทำมากขึ้นนะครับบวกกับเมื่อเราเนี่ยเปรียบเทียบตัวเราเองในอดีตเนี่ย เราก็ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าในอดีตเพราะฉะนั้นการพูดหรือคิดบวกบ่อยๆจิตใจของเรามันก็จะโฟกัสไปที่เป้าหมายที่เราต้องการอย่างชัดเจนการคิดแล้วก็พูดบวกนะครับมันเป็นพลังชีวิต มันเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ดีสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพิ่มความเชื่อมั่นให้ตัวเองนะครับมีความหวังกับการใช้ชีวิตมีเป้าหมายกับการทำงานมีเป้าหมายกับการสร้างธุรกิจเอมตาของเราสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราก็จะเดินเข้าไปใกล้เป้าหมายความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับกฎเหล็กข้อที่3ก็คือการโฟกัสไปที่งานพื้นฐานนั่นเองนะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่างานพื้นฐานนะครับที่เราจะต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนั้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาซึ่งสิ่งที่มันอาจจะยากและเป็นอุปสรรคก็คือการที่เราต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ในทุกๆวัน เพื่อที่จะได้ลงมือทำงานพื้นฐานของเรานะครับซึ่งงานพื้นฐานในธุรกิจเอมตาเนี่ยที่สำคัญนะครับก็มีอยู่6อย่างด้วยกันอันที่1เลยการเรียนรู้อันที่2ก็คือการสปอนเซอร์อันที่3ก็คือการแนะนำสินค้าอันที่4ก็คือการติดตามดูแลผู้ใช้สินค้าอันที่5ก็คือการติดตามดูแล downline ที่เขามีเป้าหมายความสำเร็จและข้อที่6ก็คือการสร้างคอนเทนต์ทางธุรกิจในโลกออนไลน์ของเรา นะวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัส งานพื้นฐานของเราได้ดีมากๆวิธีหนึ่งเลยก็คือเราต้องเป็นคนที่ฝึกวิธีการใช้ตารางการวางแผนการทำงาน ตารางวางแผนการทำงานเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเราอาจจะหยิบปฏิทินขึ้นมานะครับถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเป็นปฏิทินในมือถือก็ได้นะครับซึ่งมันจะมีตารางปฏิทินรายเดือนใช่ไหมครับเราก็จะเห็นแล้วว่าใน1เดือน30วันหรือ31วันเนี่ยให้เราใส่งานที่เราต้องทำลงไปในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยให้มันครบ ทุกช่องเลยทั้ง30ช่องนะครับ คือ เราจะต้องใช้วิธีการนะครับก็คือคิดแล้วก็ใส่งานลงไปก่อนนะครับโดยที่เราต้องไม่ตัดสินใจเราต้องไม่ตัดสินใจเลยนะครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ย จะทำดีหรือไม่ทำดีมันจะทำได้หรือทำไม่ได้นะครับเพราะบางงานเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ลงไปแล้วเนี่ย พอเราเริ่มต้นการทำงานในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอามาปรับเปลี่ยนนะครับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ณเวลานั้นๆของเราอยู่ดีนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องใส่งานลงไปก่อนการใส่งานลงไปก่อนเนี่ยมันทำให้เราฝึกคิดว่าเราควรจะต้องทำงานอะไรบ้างเราควรจะมีงานอะไรแบบไหนบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นงานพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะครับที่ต้องบอกว่าเราต้องใส่ลงไปในปฏิทินเนี่ยในเดือนทั้งเดือนของเราเนี่ยเรามีวันที่เราต้องเข้ารอบการเรียนรู้เนี่ยกี่รอบกี่วันเวลาไหนนะครับเพราะแน่นอนนะครับน้อยครั้งที่เราจะเรียนรู้กันทั้งวันมันก็ส่วนใหญ่เราก็จะเรียนรู้เนี่ยกันแบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงใน Zoom Meeting อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนี่ย เขาเรียกว่า กำหนดนะครับวันเวลาช่วงเวลาต่างๆลงไปเนี่ยที่เราจะต้องเข้าการเรียนรู้เนี่ยในรอบต่างๆนะครับเพื่อเอาตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในบรรยากาศของการเรียนรู้ในธุรกิจเอมตานะครับแล้วมันก็จะทำให้เรารู้ว่า เมื่อถึงวันวันนั้นน่ะเราจะรู้เลยว่าเราจะต้องจัดเวลาให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งกับการเรียนรู้เลยวันที่มีการเรียนรู้มันคือวันที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มวันที่เราจะได้เข้าใจแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อเอาไปสร้างธุรกิจเอมตาของเราให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นพอเราเลือกนะครับใส่รอบของการเรียนรู้เนี่ยลงไปในปฏิทินเราทั้งเดือนแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเราก็จะเหลือวันอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในช่องต่างๆนะครับเราก็สามารถใส่เรื่องของการสปอนเซอร์ เราอาจจะวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่ต้นเดือนที่เราวางตารางงานของเราใน1เดือนเนี่ยเราจะไปสปอนเซอร์ใครบ้างเราก็ไปเปิดดูนะครับ list รายชื่อของเราว่ามีใครบ้างที่เราต้องการส่งมอบโอกาสให้กับเขา นะครับแล้วเราก็ลงไปในตารางของเราว่าเราจะนัดหมายไปพูดคุยกับเขาวันไหนวันไหนวันไหน การที่เราใส่ลงไปเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้เลยเพราะเวลาเราจะไปสปอนเซอร์ใครเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบอยู่ๆเราก็ไปสปอนเซอร์เลยอ่ะก่อนถึงวันสปอนเซอร์5วัน7วันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะต้องมีการคุยเขาเรียกว่า small talk ล่วงหน้ากันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ สร้างความรู้สึกสร้างสายสัมพันธ์หรือว่าสร้างให้เราเกิดความรู้สึกมันเหมือนกับ เป็นธรรมชาติอะนะครับก่อนที่จะถึงวันนัดหมายจริงที่เราจะไปสปอนเซอร์เขาอะเพราะฉะนั้นการที่เราใส่รายชื่อว่าเราจะไปสปอนเซอร์ใครคนไหนวันไหนลงไปในปฏิทินก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราอะทำงานได้แบบมืออาชีพมากยิ่งขึ้น พอเราใส่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดูมันมีวันไหนนะที่เราจะอยากจะไปแนะนำสินค้าใหม่ให้กับเพื่อนๆเราบ้าง เพราะแน่นอนนะครับเราก็มีผู้คนของเราที่เราเคยสปอนเซอร์มาก่อนเขาอาจจะยังไม่เคยใช้สินค้าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนสถานะจากการสมัครเป็น member คือเป็นสมาชิกให้เป็น supervisor เนี่ยเราจะไปคุยกับเขาคนไหนพูดคุยเรื่องสินค้าจะคุยเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่รายชื่อลงนี้ลงไปในตารางเราก็จะรู้เลยว่าเราจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าเราจะนัดหมายใครเราจะคุยกับใครเราจะไปคุยเรื่องอะไรเราจะเตรียมสินค้าอะไรหรือว่าเราจะต้องแบบเตรียมตัวเองแบบไหนมีข้อมูลแบบไหนนะครับที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ที่เราสามารถที่จะไปพูดคุยกับเขาและทำให้เขาเกิดความรู้สึกอยากใช้สินค้าเหมือนกับเราหรือว่าอยากใช้สินค้าที่เราเนี่ยนำเสนอเขานะครับ การติดตามดูแลผู้ใช้สินค้าก็เช่นเดียวกันเราอาจจะมี downline หรือเราอาจจะมีคนใหม่ๆที่สมัครเข้ามานะครับแล้วเขาก็ใช้สินค้าอยู่แล้วล่ะแต่เราก็อยากจะไปติดตามเขาเพื่อทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเราว่าใช้สินค้าแล้วประทับใจอะไรตรงไหนบ้างแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้มีโอกาสนะครับแนะนำสินค้ารายการใหม่ๆให้กับเขาให้เขาได้มีโอกาสมีประสบการณ์สินค้าใหม่ๆเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาเนี่ยได้มีประสบการณ์การใช้สินค้าที่หลากหลายมากขึ้นเนี่ย เขาก็มีโอกาสในการที่จะ แนะนำสินค้าเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างของเขา เขาก็จะเริ่มมองเห็นการใช้สินค้ามันสามารถสร้างเป็นธุรกิจได้ เราก็จะเริ่มมีผู้คนที่หันมาสนใจธุรกิจนะมากกว่าแค่การใช้สินค้าอย่างเดียวนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คืองานที่เราจะต้องทำก็คือการติดตามดูแล downline ที่มีเป้าหมายความสำเร็จนะเรามี downline กี่คนณตอนนี้เนี่ยที่เขาเนี่ยมีเป้าหมายความสำเร็จในเดือนนี้เราจะต้องทำอะไรกับเขาบ้าง เช่นเราจะต้องพาเขาออกไปทำงาน พาเขาออกไปสปอนเซอร์ทำให้เขาดูนะครับ ฝึกเขาสอนเขานะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยเราก็ไปจัด House Meeting กับเขา หรือบางคนเนี่ยเราอาจจะจัด Zoom Meeting Group Meeting เล็กๆกับเขาหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถใส่ไว้ในตารางงานของเราได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือการสร้างคอนเทนต์ทางธุรกิจในโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งงานของเราเลยนะครับ ถือว่าเป็นงานพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องรู้จักการอัดคลิปต่างๆนะครับ เราจะได้วางแผนเลยว่าเดือนนี้เราจะอัดคลิปทั้งหมดกี่คลิป คนที่อาจจะยังใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะเดือนละสัก2คลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะตั้งเป้าหมายเลยว่าเราจะอัดสัปดาห์ละ1คลิปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็ต้องใส่ในตาราง เพราะการใส่ไว้ในตารางเนี่ย มันก็คือการบอกให้เรารู้เลย มันคือการกำหนด แนวทางการทำงานของเรา มันคือกำหนดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำอย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องลงไป มันคือเนื้องานของเรา มันคือสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ และถ้าเราเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้ว่าเราจะสร้างคอนเทนต์เนี่ยวันไหนอย่างไรเนี่ย เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอถึงวันจริงเนี่ยเราก็จะรู้เลย เราก็จะพร้อมในการที่จะลองอัดคลิปดูว่าเราเนี่ยสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนกับกฎเหล็กเลยล่ะ คุณหมอว่าถ้าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับสำคัญเลยก็คือเราต้องยอมรับนะเราต้องยอมรับกฎเหล็กก่อนนะครับ แล้วก็ลงมือทำกับกฎเหล็กทั้ง3ข้อ เชื่อมั่นนะครับว่าธุรกิจเอมตาของเราเนี่ยก็จะก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะกฎเหล็กมีไว้ให้คนสำเร็จเท่านั้น ที่จะลงมือทำ วันนี้ถ้าเราพร้อมที่จะเป็นคนสำเร็จในธุรกิจเอมตา เราลองหันกลับมาดูนะครับว่าเราเนี่ยพร้อม และยอมรับที่จะลง